คุณผู้ชมได้ตัวเลขมงคลกันไปแบบจุกๆแล้วมาต่อกันที่ตัวเลขป้ายแดงกันบ้างดีกว่า
ค่ะ อ้อ
ของใครอ่ะ
เมื่อวานนี้น่าจะเป็นวันฤกษ์งามยามดีแหละเพราะว่ามีดาราหลายคนนะคะเขาออกรถใหม่ป้ายแดงเริ่มกันที่น้องมาร์ควงศิลป์ค่ะที่ควักเงิน7หลัก7หลักเท่าไหร่หลักล้านนะเธอ
ค่ะ อืม โอ้โฮ ล้านนะ1 ล้านล้านกว่า
นับไม่ทันเลย
ซื้อรถใหม่ป้ายแดงให้กับตัวเอง
โอ้ ค่ะ
อ๋อ
เอาไปรถตู้เลย
ค่ะคุณผู้ชม
อุ๊ยน้องมาร์คหล่อจังเลยลูก
เหรอ
ใช่ซึ่งรถคันนี้เขาดัดแปลงเป็นรถบ้านคันใหม่อ่ะป้ายทะเบียนมาแล้ว
อา
0594ย้ำอีกครั้งนะรถตู้คันใหม่ป้ายแดงกไก่0594รถคันนี้น้องบอกว่าพร้อมแล้วพร้อมสำหรับการเดินสายโชว์ในทุกจังหวัดเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ ค่ะ
รถคันนี้เนี่ยเขาบอกว่าได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง
อืม
เก็บมานานหลายปีแล้วก็ได้ปรับแต่งข้างในให้มันสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
เวลาที่ต้องเดินทางไกลๆจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมากก็จะได้แบบนอนได้แบบนี้คุณผู้ชมค่ะนอกจากนี้นะน้องมาร์ควงศิลป์ยังบอกอีกด้วยว่าคณะหมอลำศิลปินภูไทยเตรียมเลยค่ะตอนนี้เตรียมต้อนรับศิลปินตัวจิ๋วอีก3 คน
อืม อืม เดี๋ยวนะ
ฮะ
ที่นั่งอยู่นี่เนี่ยเหรอ
ใช่แล้ว1 2 3 ไม่ใช่ใครที่ไหนลูกเขาเนี่ยแหละน้องนิวน้องไนท์น้องเหนือคนโตเนี่ยอายุ7ขวบคนกลาง5ขวบคนเล็ก
โอ๊ย เป็นตาออนซ่อน อ๋อเหรอ โอ้โฮ
3ขวบคุณผู้ชม
แล้วหน้าเขาคล้ายกันหมดเลยนะ
เออคิด
ใช่
พี่
ว่าแฝด
ค่ะ
น้องกันน่ะ
สาม
แล้วกำลังน่ารักน่าชังเลยคุณผู้ชมค่ะแล้วตอนนี้
เออ ค่ะ
มี FC นะเขามี FC ของเขาแล้วนะ
เออ
FC เจอเมื่อไหร่เนี่ยอุ้ยซื้อขนมมาฝากกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะด้วยความว่าน้องเนี่ยเป็นคนน่ารัก
ค่ะ อืม ค่ะ
ตอนนี้ก็กำลังปั้นให้เป็นซุปตาหมอลำคนใหม่
อืม
คุณผู้ชมไปกันต่อดีกว่าเมื่อวานนี้อย่างที่บอกน่าจะเป็นวันดีแหละ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะนี่ค่ะอีกหนึ่งสาวที่ออกรถใหม่คันใหม่ถึงจะเป็นป้ายขาวแต่บอกเลยนะคะว่านี่คือรถคันใหม่เอี่ยมของพี่แคนดี้รากแก่น
อ้อ ค่ะ
ถือฤกษ์งามยามดีเมื่อวานนี้ถอยรถหรูคันใหม่เหมือนกันเจ้าตัวเนี่ยได้เขียนแคปชั่นเอาไว้นะบอกว่าได้ฤกษ์รับน้องลักกี้น้องลักกี้คือชื่อรถคันนี้นะ
อืม อาคันขาว
ค่ะ
ไปเป็นเพื่อนกับน้องแฮปปี้คันที่อยู่ที่บ้าน
เลย อ้อ
ออกสู่โลกกว้างไปหาความโชคดีกันนะลูกนะ
อืม
ตั้งชื่อมามงคลขนาดนี้แฟนคลับไม่พลาดโฟกัสทะเบียนรถหน่อยสิคะนี่ค่ะนี่ค่ะ
ค่ะ อ๋อโอ้โฮเลขเบิ้ล
เลขอะไรคะพี่แจ๊ค
4ขอไข่ออ่าง4811
นี่ไง
อาดิฉันกลับให้เองเลย
8411 หรือจะเป็น 48 แบบพี่แจ๊คก็ได้คุณผู้ชมค่ะ
เออ
48411อะ
เลขเบิ้ลมาอีกแล้ว11 เห็นไหม
เลขเหมือนพ่อรองเมื่อกี้
ใช่
อะแล้วแต่คุณผู้
11
ค่ะ
ค่ะ
ชมก็แล้วกันนะถือว่าเป็นน้องลักกี้ที่จะช่วยขนเงินขนทองให้กับพี่แคนดี้รากแก่นก็แล้วกัน
อืม ค่ะ อืม
แต่จะบอกว่าสดๆร้อนๆเมื่อเช้านี้นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดเลย
พี่เป็กกี้ศรีธัญญาถือฤกษ์เย็นฤกษ์อากาศเย็นๆวันนี้ถอยรถตู้คันใหม่ป้ายแดงสดๆร้อนๆเลยคุณผู้ชม
อ๋อ อุ๊ย โอ้โฮถอยมาแบบนี้เลยเหรอ
ถอยมาแบบนี้แล้วคือแบบ
โอ้โฮรถมาส่งเลยอะ
คันใหม่เงาวิ่งสวยวับเรามาส่องกันหน่อยสิว่าป้ายทะเบียนรถก็คือคุณผู้ชมมองไม่เห็นใช่ไหมแต่ดิฉันซูมมาแล้ว
ป้ายทะเบียนอะไรคือ อาซูมมาแล้ว
0996
เลขเบิ้ลเออ 99 นะอืม
เลขเบิ้ลเห็นไหม แล้วเลข 6 มันกระดกเป็น 9ได้นะเธอเอาซิวันนี้จัดเลขเบิ้ลให้แบบจุกๆไปเลยคุณผู้ชมค่ะ
เออ ค่ะ อื มอะ